ฮัลโหล สวัสดีค่ะโค้ชสิตามาแล้ว เย้ นะคะ มามานะคะ มา สี่วิธี เรียกพลังให้ตัวเอง อ่า นะคะทำไมเราต้องเรียกพลังให้ตัวเองล่ะ แน่นอนนะคะ บางคนเนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเป็น power bank ให้ตัวเอง หรือเป็นที่ชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะ บางคนเกิดมาเนี่ย พอฟังคนที่เขาคิดบวกทีนึงก็ได้พลังทีนึงนะ แต่พออยู่กับตัวเองสักพักนึงเหงาเงาอีกแล้วนะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ แน่นอนค่ะ ขนาดมะม่วงนะคะ ยังสุกไม่พร้อมกันเลยนะคะ เราจะให้คน ทุกคนนะเขาเก็ตและมีพลังในตัวเขาเองเลย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเรามีในเรื่องของหน้าที่ที่จะให้เรามีความรู้ที่จะมาแบ่งปันว่าเขาทำยังไงล่ะ ตัวเขาถึงสามารถเป็น power bank ให้กับตัวเขาเองได้ดีไหมคะอ่าเตรียมชาร์จแบตนะคะ ดูดพลังให้เต็มที่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าแต่ละคนนะคะมีความสุขงอมไม่พร้อมกันนะ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะนะถึงจะช่วยเขาได้ ไม่ได้ว่าแต่จะช่วยเขานะคะ วันนี้สิ่งที่เราควรช่วยมากที่สุดคือการช่วยตัวเองนะคะ ช่วยตัวเองให้ตัวเองมีพลังนะคะ ต้องพูดต่อด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่อ่านจะคิดลึกนะคะ โอเค สวยชัดทุกอนูจ้ะโอเค เคลียร์นะคะ ชัดเจนเซ็กซี่ด้วยนะอ่ะโอเค ขอบคุณมากค่ะเพื่อนกุ้งนะพรทวีนะคะ เออนางก็นั่งอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่โค้ชนะมักจะได้รับการบอกกล่าวจากหลาย ๆ คนตลอดระยะเวลานะ ตลอดตั้งแต่เด็ก ๆ เลย มักจะพูดกับโค้ชเสมอๆว่าทำไมถึงเป็นคนที่มีพลังเยอะขนาดนี้ อยากจะดูดพลังเธอเหลือเกิน เออ หลาย ๆ คนชอบพูดอย่างนี้เพราะว่าโค้ชเนี่ยเป็นคนที่มีเอ่อพลังล้นนะ พลัง energy ในทุก ๆ ด้านเนี่ยค่อนข้างที่จะ สื่อสารไปกับคนที่เขาได้รับเนี่ยค่อนข้างรู้เลยว่าเราเนี่ยเป็นคนมีพลัง ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่โค้ชมักจะใช้เสมอๆ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของโค้ชเลยนะคะ และบวกผนวกกับการใช้กฎของแรงดึงดูดด้วย สิ่งที่โค้ชมักจะใช้เรียกพลังตัวเองเสมอๆนะคะ แน่นอนโค้ชก็เป็นคนนะคะ ใน moment เดิมๆสมัยก่อนก็อาจจะมีบ้างนะคะ ใน moment ที่เราต้องเหงาหงอยเศร้าสร้อยซึมเศร้าเหงาเครียดโอ๊ยมันไม่เป็นดั่งหวัง เป้าหมายที่ตั้งมันยังไม่ได้ เงินว่าจะมามันก็ไม่มา คนรักนะ ที่ว่าจะมีแล้วก็ไม่มีสักที จะได้แต่งงานแล้วก็ถูกเลื่อนไปอีก เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้นะ แน่นอนภาวะจิตนะ ตกต่ำรันทด แบตหมด ไม่มั่นใจ เออ นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell มันก็ดูขัดหูขัดตา มันดูไม่เจริญหู ดูไม่เจริญตาไปหมดเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีนะ ฉันจะทำยังไงดี ฉันหมดแรงแล้วนะ ทำยังไงดี หมดแรงแล้วนะ เออ บางคนนะคะ ก็มักจะใส่ภาษาแบบเนี้ย ให้กับเหตุการณ์ที่เราเจอ เสมอเสมอ เมื่อเราใส่เหตุการณ์ภาษานะภาษาแบบนั้นกับเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอนนะคะคุณว่าวันนี้นะคะ คุณเจอสถานการณ์ที่มันเป็นลบแล้วเออแต่คุณยังใส่ภาษาออกไปให้มันเป็น double ลบ เข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดไหมคะโอ๊ยทำไมชีวิตช่วงนี้มันแย่อย่างนี้วะ เห็นไหม อะไรก็ขายไม่ได้ ยอดก็ตก เจ้านายก็ด่า หมาก็กัดรถก็ชนโอ้โห คุณกำลังเพิ่มพูนค่ะคุณกำลังเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่คุณไม่ต้องการอยู่เพราะเจ้ากฎของแรงดึงดูดเนี่ยนะคะเมื่อไหร่ที่คุณเรียกร้องพร่ำพรรณนาบนเก่า กับมันบ่อยๆซ้ำๆๆแล้วซ้ำเล่าซ้ำไปซ้ำมาคุณกำลังดึงค่ะสถานการณ์เหตุการณ์แบบนั้นให้เกิดขึ้นกับคุณ วิธีการที่คุณจะเรียกพลังคุณกลับมา ให้เร็วที่สุดนะคะอ่าวันนี้นะคะสิ่งที่คุณ ต้องรู้และต้องทำเมื่อไรที่คุณรู้สึกแบตในร่างกายคุณมันอ่อนล้าเหลือเกินฉันจะไปไหวไหมวะเนี่ยจะเดินต่อยังไงวะเนี่ยขาไม่มีแรงนะสิ่งที่คุณต้องรู้เท่าทันอารมณ์ณโมเมนต์นั้นนะคะว่าคุณกำลังแบตหมดแล้วอย่างน้อยคุณรู้ตัวใช่ไหมคุณต้องทำอันดับแรกเลยคือ ลุกขึ้นค่ะ <laughs> ลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถค่ะลุกขึ้นค่ะทำบางสิ่งบางอย่างค่ะให้มันสดชื่นกระปี้กระเป๋าค่ะเออโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกเออเปลี่ยนอิริยาบถทันทีแต่ในกรณีที่คุณอยู่ที่ทำงานลุกขึ้นเต้นไม่ได้ใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะเจอเรื่องเครียดใช่ไหมขออนุญาตนะคะไปเข้าห้องน้ำค่ะไปเต้นอยู่ในห้องน้ำ จินตนาการว่าเพลงมันเปิดดังมาก คุณกำลังใส่ภาษากายค่ะคุณกำลังใส่ภาษากายให้กับอิริยาบถใหม่หรือความรู้สึกใหม่ค่ะเมื่อคุณเครียดนะคะคุณเต้นอ่ะคุณลองทำตามที่โค้ชบอกก็ได้นะคะคุณลุกขึ้นค่ะ แล้วคุณเต้นค่ะเต้นแบบเมามันค่ะเต้นแบบชนิดที่ว่าบ้าบอคอแตกไปเลยค่ะแล้วคุณลองนึกเรื่องเครียดไปพร้อมๆกับการเต้นค่ะ ทำได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะเต้นเอาที่คุณคิดว่า ท่านี้แม่งสุดแล้วท่านี้แม่งเกิดแล้วอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคะเมื่อคุณเปลี่ยนอิริยาบถนะเปลี่ยนท่าทางของคุณฟีลลิ่งและอารมณ์คุณจะถูกเปลี่ยนทันทีค่ะอ่า เร็วไหมแบบนี้เอ้ยฉันเศร้าอยู่ใช่ฉันลุกเต้นทำไมเพื่อตัวคุณไงคะโอเคไหมคะถ้าคุณไม่ลุกคุณอยู่ตรงนั้นต่อไปยิ่งหนักเลยค่ะสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนยิ่งเลวร้ายกับคุณมากยิ่งขึ้นเพราะคุณกำลังสาวค่ะเรื่องแบบนั้นให้เข้ามาหาคุณค่ะการที่คุณมีสติแล้วรู้แล้วว่าตัวเองกำลังจะหมดพลังกำลังแบตอ่อนคุณต้องดึงตัวเองค่ะแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันกำลังแบตอ่อนว่ะ ไปทำตามที่โค้ชบอกเลยค่ะลุกหามุมค่ะไปเต้นซ้ายเต้นขวาการที่คุณจะลุกเปลี่ยนและสร้างพลังให้ตัวคุณคุณต้องเต้นประหนึ่งว่าเพลงที่มันที่สุดในโลกเออและท่าเต้นที่มันมันที่สุดในโลกนะเมื่อคุณเต้นออกไปเนี่ยด้วยอารมณ์ feeling แห่งความสนุก คุณจะเปลี่ยน movement ทันที สิ่งที่มันขุ่นข้องหมองใจมันจะยุติค่ะมันจะหยุด โอเคไหมมันจะหยุดทันทีนะเมื่อมันเริ่มหยุดแล้วคุณควรจะทำยังไงต่อคะอ่าเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งแล้วนะคุณควรเปลี่ยน เปลี่ยน การเป็นตอนนั้นให้ลุกไปเปลี่ยนอิริยาบถนะคะลุกขึ้นไปหามุมไปหาที่นะที่เราสามารถออกภาษาได้เมื่อคุณเปลี่ยนอิริยาบถแล้วนะคะคุณเปลี่ยนอิริยาบถที่มีความสุขแล้วข้อสองนะคะวิธี charge up ตัวเองนะชาร์จพลังตัวเองนะให้ spark ขึ้นทันทีนะคะในขณะที่คนอื่นเขากำลังซึมเศร้าเหงาหงอยย่อตกอะไรไม่ได้ก็ตามเราไม่ต้องไปสนใจค่ะตอนนี้เราต้องชาร์จพลังให้ตัวเองก่อนอย่าไปเอออห่อหมกกับสิ่งที่คนอื่นเขาพูดให้เราฟังสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาหาคุณแล้วทำให้คุณต้องซึมเศร้าหนักปิดหูค่ะ ignore ไม่ฟังค่ะไม่รับเพราะเราก็จะไม่รอดแล้วใช่ไหมถ้าเราไปฟังเขายิ่งหนักเลยพอเราลุกเปลี่ยนภาษากายแล้วนะคะข้อที่สองที่คุณต้องทำเลยนะคะคือ คิดถึงคนที่คุณรักค่ะและคนที่รักคุณค่ะ ทำไมต้องทำแบบนั้นนะคะ วันนี้หลายๆครั้งนะคะบางทีบางครั้งเนี่ยคนเราก็มักจะ ลืมอะลืมคิดถึงคนที่เรารักไปว่าโหถ้าเราเครียดขนาดนี้ถ้าเราต้องเป็นแบบนี้แล้วพ่อแม่เราล่ะจะเป็นยังไงต่อไปหรือลูกเราล่ะเราไม่มีแรงวันนี้แล้วลูกเราต่อไปภายหน้าลูกเราจะเป็นยังไง วันนี้พ่อแม่เราต้องโชคดีสิวะที่มีคนอย่างเราเป็นลูกลูกเรานี่ต้องโชคดีสิวะที่มีคนอย่างเราเป็นแม่อ่าให้คุณคิดถึงคนที่คุณรักค่ะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนั้นมันยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่สำหรับคนที่คุณรักและคนที่รักคุณหรือจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะใครก็ได้นะที่คุณรักเขาแบบสุดจิตสุดใจเลยนะเมื่อคุณรู้สึก สำนึกนะแล้วก็รักเขามากพอเนี่ยคุณจะรู้สึกมีพลังค่ะเพราะความรักที่คุณมีให้เขามันหมดหัวใจเมื่อมันหมดหัวใจเนี่ยเวลาคุณนึกถึงนะไอ้หัวใจเนี่ยอันชุ่มฉ่ำเนี่ยมันจะกลับมาทำให้คุณรู้สึกสดชื่นเบิกบานได้อีกครั้งว่าคุณทำ สิ่งสิ่งนี้เพื่อใครอยู่โอเคไหม โอเคไหมคะอ่านะอย่าลืมนะคะบางคนลืมนะบางคนลืมนะนึกถึงแฟนอย่างเดียวไม่เคยนึกถึงพ่อแม่บางคนนึกถึงลูกอย่างเดียวไม่เคยนึกถึงพ่อแม่ไม่เคยนึกถึงแฟนอะนึกถึงทุกคนเลยค่ะคนที่เรารักทุกๆคนว่าถ้าเราทำเป้าหมายที่เราตั้งไว้ต่อไปเนี่ย คนที่เรารักจะเป็นยังไงเออมีความสุขขึ้นไหมดีขึ้นไหมเขาจะภูมิใจในตัวเรามากแค่ไหนนะมีแม่ที่น่ารักและดีขนาดนี้เออ พ่อแม่จะภูมิใจในตัวเรามากแค่ไหนนะว่าเราเนี่ยมีลูกที่เป็นอภิชาตบุตรซะเหลือเกินเออดีไหมคะวิธีที่สามนะคะในการเรียกพลังให้ตัวคุณคือการที่คุณต้องสื่อสารภายในกับตัวคุณค่ะโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอกค่ะคุณเคยได้ยินใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าจิต เป็นนายกายเป็นบ่าวหรือจิตนำกายนะคะวันนี้สิ่งที่คุณต้องคุยกับตัวคุณคือคุณข้างในเนี่ยค่ะ ในตัวคุณข้างในนี่แหละค่ะคุยกับตัวเขาค่ะว่าเฮ้ยสิตาแกมันยอดเยี่ยมที่สุดอยู่แล้วสิตาเธอเป็นคนสวยมากนะ สิตาเธอเป็นคนเก่งมากนะ รู้ไหมว่าเธอเป็นที่ภูมิใจของครอบครัว เธอคือคนรวยที่สุดของตระกูลนะเธอคือคนที่พ่อแม่ภูมิใจนะเธอคือคนที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตผู้คนมากมายนะเธอรู้ตัวหรือเปล่า ทำมันต่อไปสิ่งที่เธอทำมันดีแล้วมันดีที่สุดแล้ว โอเคไหม โอเคไหมคะอ่าเราเรียกตัวเราค่ะคุณเป็นยังไงเอ่ยชื่อตัวคุณไปเลยค่ะให้พลังตัวคุณด้วยการเรียกค่ะและคุยกับตัวคุณภายในค่ะไม่ใช่พูดแต่ความรู้สึกมันไม่ได้อันเนี้ยไม่ไปคุณต้องพูดพร้อมกับ feeling ค่ะอ่าจะพูดกับตัวเองในใจแบบดังๆเข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดใช่ไหมตะโกนในความคิดอะดังๆแล้วพูดกับตัวเองได้เวลาเรานั่งที่โต๊ะทำงานอืม และจังหวะที่คุณทำสาม process ที่โค้ชบอกเรียบร้อยแล้ว process ที่สี่ที่คุณจะทำในการที่เรียกพลังในตัวคุณคือคุณต้องหาไอดอลหรือ role model ไว้เลยสำหรับสิ่งที่คุณอยากจะเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นบางคนนะคะ อืมอยากจะเป็นหัวหน้างานคุณก็ไปดูว่าหัวหน้างานแบบไหนที่คุณชอบ บางคนอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มั่งคั่งใครล่ะคือไอดอลหรือโมเดลที่คุณอยากจะเป็นเมื่อคุณทำสาม process ที่โค้ชบอกแล้วให้คุณเปิดดูประวัติหรือการเป็นของบุคคลคนนั้น ทันทีว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะแล้วย้อนหลังไปดูนะคะคุณจะเห็นเลยว่าต้นแบบเขาคุณเขาคิดเขาทำ เขาสร้างอะไรนะเมื่อคุณเห็นแบบนี้นะคะคุณเอาตัวคุณไปทาบเลยค่ะว่าฉันต้องเป็นแบบนี้แน่นอนฉันเนี่ยอายุน้อยร้อยล้านแน่นอนฉันนี่แหละคือที่สุดของประเทศแล้วเออพูดอะไรพูดไปเลยค่ะมันเป็นคำพูดที่เราพูดกับตัวเราเราไม่ได้ไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านเขารู้หรือพวกนับดับฝันข้างบ้านข้างเตียงข้างที่ทำงานได้ยินสิ่งที่เราพูดคือเรากำลังพูดกับตัวเราเองพูดอะไรก็ได้อ่ะเมื่อคุณหาโมเดลเจอแล้วคุณพูดกับตัวคุณเลยค่ะวันเนี้ยแหละ วันต่อไปต้องเป็นฉันไม่นานหรอกสิตาเธอต้องได้เป็นแน่นอนสี่หัวข้อนี้เดี๋ยวโค้ชจะทวนให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่งนะในการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบตอ่อนเฮ้ยทำไมอยู่ดีเหมือนไม่มีแรงนะณ moment นั้นอะเราอาจจะไปโดนกระทบกระทั่งแล้วเราดันไปเก็บ story ในเรื่องราวผู้คนที่เขามาพูดกับเรามาบอกกับเราเราก็พลอยเหงาหงอยเศร้าสร้อยไปกับเขาด้วยหรือวันๆเรา feed Facebook ดูแต่เรื่องเศร้าเหงาหงอยรันทดเราก็เป็นอยู่แล้วนะคะแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเสพมันทำให้เราแบตอ่อนนะคะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องชาร์จแบตให้ตัวคุณค่ะด้วยการทำสี่สิ่งที่โค้ชบอกนะคะ สี่สิ่งนั้นนะคะ ข้อหนึ่งก็คือลุกเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ ลุกไปทำอะไรสนุกสนุกเต้นออกกำลังกายเพลงด้วยเพลงที่เมามันและเต้นแบบบ้าคลั่งที่สุดนะคะโอเคไหมข้อสองค่ะ คือคิดถึงคนที่เรารักอ่าและคิดถึงคนที่เขารักเรานะคะ ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัวเราสำหรับคนที่เรารักนะ คิดไปเลยนะคะ แล้วเราจะมีพลังขึ้นโอเคไหมอ่า ข้อสามค่ะ คือการเรียกสติให้พลังตัวเองนะคะ ด้วยการตบหน้าอกเบาๆนะ และบอกว่าเราเนี่ยทำได้ เราเนี่ยเจ๋งนะ เราเกิดมาเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับมนุษย์นะ เราเกิดมาเพื่อเป็นคนดีของประเทศ เราเกิดมาเพื่อเป็นแม่ที่ดีของลูก เราเกิดมาเพื่อเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เราเกิดมาเพื่อทำหน้าที่คนไทยที่ดีที่สุด เออ พูดไป โอเคไหม ข้อสี่นะคะ เมื่อ การเปิดรับของคุณมันเปิดรับในข้อมูลที่ดีแล้ว ข้อสี่นะสำคัญมากคือคุณต้องดูโมเดลนะหรือไอดอลคุณในการเป็นของเขาและสวมการเป็นแบบเขาทันที เปลี่ยนวันละนิดนะ วันละหนึ่งองศาสามร้อยหกสิบห้าวันก็สามร้อยหกสิบห้าองศาคุณก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะคะแต่ถ้าคนอยากเปลี่ยนเร็วคุณก็ต้องรีบทาบเร็วค่ะว่าคนที่คุณจะเป็นไอดอลนั้นเขาคิดแบบไหนเขาทำแบบไหนเขายิ้มแบบไหนเขาพูดด้วยคำพูดแบบไหนฝึกฝนค่ะสิ่งที่โค้ชบอกคุณนะคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากเกินไปนะโค้ชว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆที่คุณเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตคุณได้นะคะแล้วยี่สิบเอ็ดวันที่คุณมาดูโค้ชเนี่ยโค้ชการันตีเลยนะคะว่าคนที่ได้รับฟังโค้ชยี่สิบเอ็ดวันนะคะคนอื่นยังยืนบนพื้นดินแต่คุณไปอวกาศแล้วค่ะอย่าลืมนะคะทุกค่ำคืนก่อนนอนคุณต้องขอบคุณตัวคุณขอบคุณนะคะลมหายใจขอบคุณผิวพรรณหน้าตาของคุณขอบคุณเงินทุกบาทในกระเป๋าสตางค์ของคุณนะคะขอบคุณที่นอนของคุณขอบคุณครอบครัวของคุณขอบคุณรถของคุณขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้เท่าที่คุณจะนึกได้หลังจากนั้นคุณอย่าลืมใส่ภาษานะคะตั้งโปรแกรมจิตตัวคุณว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหน พูดไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่คุณอยากจะเป็นหรือคุณเป็นมันไปแล้วนะคะอายุน้อยร้อยล้าน ฉันคือคนที่รักยิ่งของคนทั้งประเทศใส่ไปเลยค่ะแล้วคุณก็นอนไปพร้อมๆกับการฟังเพลงบรรเลงยิ่งดีมากอันนี้เทคนิคที่โค้ชทำทุกวันนะคะสิ่งนี้คุณไม่ควรลืมแต่หลังจากนั้นคุณควรปฏิบัติตามในสิ่งที่โค้ชแนะนำคุณ หนึ่งถึงเจ็ด วันนี้นะคะคุณก็จะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่คุณขาดไปหรือบางคนดีอยู่แล้วคุณก็จะได้ advance มากยิ่งขึ้นเพราะสิ่งที่โค้ชเอามาถ่ายทอดให้คุณนี้นะเป็นการถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงของตัวโค้ชเองนะคะโค้ชสร้างรายได้เจ็ดหลักนะคะจากการใช้กฎของแรงดึงดูดเพียงระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนโดยที่โค้ชไม่ได้ลงทุนเลยโค้ชถ่ายทอดให้คุณแบบไม่กักนะคะแบบไม่กักที่สำคัญฟรีด้วยกำไรอยู่ที่คุณล้วนๆนะคะถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณไม่ทำมีค่าเท่ากับ ศูนย์นะคะคุณจะไม่ได้อะไรไปเลยแต่วันนี้นะคุณเรียนรู้คุณทำซ้ำคุณบอกต่อนะนอกจากคุณได้กุศลแล้วตัวคุณนั่นแหละค่ะที่จะเปลี่ยนไปและมีความสุขมากๆอย่างน้อยสิ่งที่คุณต้องได้กลับไปจากการรับชมเพจของโค้ชเนี่ยคือความสุขอย่างแน่นอนโค้ชมั่นใจมากๆนะคะซึ่งความสุขนะ ทั่วโลกต่างก็ไขว่คว้ามองหามันแต่วันนี้คุณได้เจอแล้วคุณได้ตื่นรู้แล้วนะคะฝากบอกต่อด้วยสำหรับเรื่องราวดีๆที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นนะอย่าลืมไปดูสำหรับคนใหม่นะที่ยังไม่เคยดูโค้ชเลยนะคะไปย้อนดูให้ได้นะคะวันที่หนึ่งนะการเคลียร์จิตสำคัญมากๆนะคะเมื่อคุณเคลียร์จิตคุณแล้วคุณพร้อมที่จะรับเรื่องราวต่างๆมากมายโค้ชก็อธิษฐานจิตนะคะขอให้เจอคนดีๆมาเป็นกัลยาณมิตรมาร่วมเพจกันนะและโค้ชสัญญาจากหัวใจของโค้ชเลยค่ะว่าโค้ชจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนมีชีวิตที่ดีขึ้นในแบบที่คุณอยากจะเป็นอย่างแน่นอนนะคะเราจะไม่ปล่อยมือกันนะคะหลังจากจบคอร์สยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะคะโค้ชจะประกาศคอร์สนะสำคัญของโค้ชเลยนะคะเป็นโค้ชเป็นคอร์สการกุศลอ่ะเป็นคอร์สการกุศลนะคะที่จะรวมสูตรลับนะที่แบบว่าเอาไปทำได้จริงแต่โค้ชยังไม่ประกาศเนาะอ่ะแค่เจ็ดวันนะพิชิตนะรายได้เจ็ดหลักภายในเจ็ดวันแบบเร่งด่วนทำยังไงนะคะเป็นคอร์สการกุศลโค้ชจะเอาเงินทั้งหมดที่พวกคุณบริจาคนะคะไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรมขันตินะคะแม่ชีสุภาพรตะเภาพงศ์นะคะที่ปราจีนบุรีฟรีนะคะบริจาคห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทสองบาทได้หมดเลยเงินทั้งหมดโค้ชทำบุญทั้งหมดเลยนะคะเป็นเป็นคอร์สที่โค้ชนะตั้งใจจะทำนะเพื่อให้คุณทำไปแล้ว action ไปแล้วได้ผลเลยดีไหมคะ ไม่ต้องลงทุนกำไรล้วนๆใช่แล้วค่ะคุณปุ๊กกี้อ่าเยี่ยมนะคะคุณพุ่มสวัสดีค่ะคุณพุ่ม เอ พี เอ็น ฟรีบวกกำไรใช่แล้วฟรีบวกกำไรจริงๆค่ะ อ่า บอกว่าทุกคนจะได้ความรู้นะพี่อันบอกภาษากายเต้นเต้นเต้นนึกถึงครอบครัวคนรักเรียกสติสวมบทไอดอลไอดอลนะคะไม่ใช่ไอดอลนะคะ ซุปเปอร์คุณป้ามหัศจรรย์จ้าในวันนี้ ยินดีกับป้าดาด้วยค่ะอ่าพี่อันเปิดเพจสิบแปดบวกใช่ไหมคะได้ค่ะอืม รักพวกคุณทุกคนนะรักจริงๆรักแบบไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนรักก็คือมันรักอะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ บางคนอาจจะมองเรายังไงนะคะเราไม่ได้สนใจในสิ่งที่คนอื่นเขามองค่ะเรามองในสิ่งที่เราทำว่าการที่เราทำมันคือการสร้างคุณค่าให้กับผู้คนจำนวนมหาศาลนะยิ่งเราสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะฝากไว้ให้ทุกคนด้วยสำหรับข้อคิดอันนี้นะคะอ่ารักพวกคุณทุกคนนะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝึกฝนทำซ้ำนะบอกต่อกับเรื่องราวดีๆนี้ตลอดตลอดตลอดไปนะคะอ่าขอบคุณที่รับชม คลิปโค้ชมาจนถึงตอนนี้นะคะหมดแล้ว หมดแล้ววันนี้โอเคไหม โอเคไหมคะ สวัสดีค่ะพี่สลินทิพย์ยินดีเลยนะคะใครนะคะที่เอาไปทำแล้วนะได้ผลลัพธ์ดีๆยังไงมาเล่าให้โค้ชฟังบ้างนะคะ เป็นยายาวิเศษนะจะลงใจโค้ชนะว่าสิ่งที่โค้ชทำเนี่ยพวกคุณรับรู้ได้นะคะโค้ชอยากให้คุณมีความสุขนะคะมีความสุขกับสิ่งรอบตัวคุณนะครอบครัวคุณคนรักคุณนะคะเปลี่ยนมุมมองนิดเดียวนะคะชีวิตคุณก็เปลี่ยนแล้วค่ะ เชื่อโค้ชนะคะ แล้วพวกคุณทุกคนค่ะมีความสุขมากๆส่งไปทำภารกิจชีวิตต่อมีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วเรื่องมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะฝากติดตามเพจเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุกบายโค้ชสิตาด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย Love you ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย